ตามรายงานล่าสุดครับโรเบน อมอริม อาจคว้าตัววิกเตอร์ เกียวเคเรส ดาวยิงของทางลิสบอนมาร่วมทีม หากเขาตัดสินใจเข้ามารับงานกับทางสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ โรเบน อมอริมครับขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งที่มีโอกาสเข้ามารับงานคุมทัพสโมสรลิเวอร์พูลแทนที่เจอร์เกนคล็อปในช่วงฤดูกาลหน้า ตามรายงานออกมาจากคอเรเลโอ ดามันยาครับสื่อของโปรตุเกสรายงานมาว่าหากโรเบน อมอริมย้ายมาคุมทัพลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ เขาอาจจะมีการคว้าตัวดึงตัววิกเตอร์ เกียวเคเรส ดาวยิงของทีมมาร่วมทีมด้วย กองหน้าชาวสวีเดนรายนี้ครับทำผลงาน perfect มากครับ สามสิบหก ประตูกับ สิบหก แอสซิสต์นะฮะ จากการลงเล่น สี่สิบสี่ เกมในทุกรายการในช่วงฤดูกาลนี้ หลังจากที่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเอง สัญญาณปัจจุบันของเกียวเคเรสครับยังคงมีถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับแล้วมีค่าสัญญาสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโร โดยที่มีอาร์เซนอลเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจดาวยิงรายนี้เช่นกัน สโมสรลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวให้ความสนใจเซอร์เกย์บินยาเอฟ ปีกดาวรุ่งจากโลโคโมทีฟมอสโกนะครับมาร่วมทีมคาดว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ได้ ตามรายงานจาก เอส ไอ ที ซี ครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูล นิวคาสเซิล เชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจดึงตัวเซอร์เกย์ ปินยาเอฟ วันเดอร์คิดชาวรัสเซียมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โดยก่อนหน้านี้ครับดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีเคยเดินทางมาทดสอบฝีเท้ากับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยฤดูกาลนี้ปินยาเอฟลงสนามไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดให้กับทีมชุดใหญ่ของโลโคโมทีฟแล้วก็มีการทำไป สาม ประตูด้วยกันนะครับ ขณะที่เบอร์นาร์โด ซิลวาครับตามรายงานจาก ราดิโออาร์สนะครับมีรายงานออกมาว่าเปเชทีมดังจากลีกฝรั่งเศสพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรให้กับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อดึงตัวเบอร์นาร์โด ซิลวามาร่วมทีมนะครับสำหรับนักเตะชาวโปรตุเกสรายนี้มีข่าวอย่างหนักกับทางบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ด้วยเรื่องของปัญหาทางด้านการเงินทางบาร์ซ่าก็ไม่สามารถจัดการเกี่ยวกับดีลนี้ให้สำเร็จเรียบร้อยได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแม้ว่าสถานการณ์ทางด้านการเงินของทีมล่าสุดจะโอเคขึ้นบ้างครับแต่ก็ต้องมีการขายนักเตะรายเก่าออกไปก่อนที่จะมีการซื้อนักเตะรายใหม่อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตามรายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่าเบอร์นาร์โด ซิลวากำลังพิจารณาเรื่องของการย้ายออกจากซิตี้หลังจากจบฤดูกาลนะฮะในขณะที่เปเชก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการจ่ายค่าตัวของนักเตะรายนี้แต่อย่างใดนะครับสำหรับแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้เคยลงเล่นในลีกเอิงมาแล้วกับทางโมนาโกโดยที่ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เกมทำไป ยี่สิบแปด ประตูแล้วก็ เก้า แอสซิสต์ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นี้เองนะครับ ทางด้านบรูโน่ กิเมนไลนะครับ ตามรายงานจากเดวิดออนสตีน มีรายงานออกมาว่าอาร์เซนอลกลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจคว้าตัวบรูโน่ กิเมนไลไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทางมิเกล อาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมของทางอาร์เซนอลต้องการที่จะนำกองกลางรายใหม่เข้ามาเสริมทัพมาเป็นตัวแทนของโทมัสปาเตนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยที่ลิสต์รายชื่อก็มีมากมายหลายคนนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีทั้งดักลาสลุย อามาดูโอนาน่า มาตินซูเบเมนดี้ แต่รายงานล่าสุดก็มีกิเมนไลท์โผล่ขึ้นมาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกัน โดยทางเดวิดออนสตีนครับนักข่าวคนดังยืนยันว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก รายงานยังระบุอีกนะครับว่าด้วยเรื่องของคุณสมบัติครับทำให้กิเมนไลท์เนี่ยเป็นที่เตะตาของอาร์เซนอล เนื่องจากนักเตะรายนี้เล่นได้ทั้งในบทบาทของกองกลางตัวรับ แล้วก็ box to box ก็เลยทำให้นักเตะรายนี้มีโอกาสย้ายออกจากทีมไปอยู่อาร์เซนอลข้างสูง แล้วก็อีกหลายทีมที่สนใจเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวนะครับดูเหมือนว่าทางนิวคาสเซิลต้องการที่จะเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้อยู่กับทีมต่อไป แต่กองกลางรายนี้มีค่าฉีกสัญญาที่ระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอาร์เซนอลจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ก็ได้ในรูปแบบเปิดใช้เงื่อนไขหรือคุยกันตามปกตินะครับและถ้าจะง่ายก็คือคุยกันในเรื่องของรูปแบบค่าฉีกสัญญาครับ มีออปชั่นก็จริงครับ แต่ว่าค่าฉีกสัญญาของกิเมไรก็มีมูลค่าสูงพอสมควรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ในสัญญานะครับทำให้ถ้าเกิดอาร์เซนอลต้องการต้องมีการพยายามทุ่มเม็ดเงินก้อนโตในการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นดีลที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย